20
20ฝึกอ่านโจทย์ครับเท่าไหร่ครับใครจำได้บ้าง
แล้วก็ห้าแล้วก็เอาไว้สี่ห้า
บวกด้วยครับ
สี่สิบสี่
บวกด้วยเท่าไหร่ครับ
54
54 54
74
ช้าๆช้าๆรอครูก่อน
บวก
บวกด้วยเท่าไหร่ครับ
74
บวกด้วยเท่าไหร่ครับบวกด้วย10 14บวกด้วย14อ่านโจทย์ก่อนอ่านโจทย์ก่อนเดี๋ยวเราทำพร้อมกัน
นะ
แล้วก็ไงต่อบวกอีก บวกเลยครับบวกอีก
74
บวกอีก10สิ
อย่างนี้
บวกอีก10แล้วก็ลบอีกเท่าไหร่
32
ลบอีก32ลบอีกเท่าไหร่ครับลบ
56
ทุกคนลบอีกเท่าไหร่ลูก
56
56ลบอีก56
บวกอีก73
บว กอีก73บวกอีก
ลองตอบก่อน ตอนไปตอบก่อน
73คำตอบเท่าไหร่ครับเนี่ยเดี๋ยวเซต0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 ลองทำดู
ไป 20
20ครับ 20ประกอบหน้าสอง
เอา เท่ากับ 83
ลองดูซิ83ไหม
20บวก
20บวก54บวกเลข5กับบวกเลข
ยังไง
4บวกอีก14จาก4บวกอีกเป็น8เป็นเท่าไหร่ครับ
เท่ากับ80
ตอนนี้8เป็น88บวกอีก10ครับบวกเลข1กับบวกเลข0เป็น
นี่ไง
98ลบด้วยอะไรครับ32นะครับลบอีก56ครับลบเลข6แล้วก็ลบเลข5
คน
บวกอีก73
73
บวกไปอีก3ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ 80 83
83 3 เราตอบ
ข้อต่อไปข้อต่อไป
เราไม่ตอบตอนนี้
ข้อนี้ ครูจะเป็นคนอ่านให้เราดูก่อนเซต 0 เซต0 ครับ
ว่าจะตอบเลย หากใครก็ตอบแสดงว่าผู้นั้นตอบก่อนเพื่อน
ข้อต่อไปข้อสีเหลือง88มันยากมากเลย
ไม่เห็นยากไม่เห็นกูตอบว่ายาก
ตั้งใจลบ55ครับ
เมื่อดียากเลยแหละกูมันก็ลบ
ลบ 55ลบ 55ธนกฤตลบด้วย55แล้วลูก
ลบ
เซต0หรือยังเซต0หรือยัง88เลข88ลบด้วย55
8 1 5
ลบ 21บวก62ลบ 73
แต่ผมก็2ไง
73
เท่ากับ1ก็7 4ไม่
บวกด้วย 92
นี้ เอาไงเหรอ
ตอบเท่าไหร่ ครับ
93 93
อันนี้เราตอบ43มีไหม
ผม
ไหนลองดูใหม่มาชิดตอบ93เขียนก่อน เซตศูนย์ไหนลองดูซิเซตศูนย์ซิทุกคนเลยเซตศูนย์88 88ลบเลข55ลบเลข5แล้วลบเลข5ลบด้วย21ลบเลข1และลบเลข2บวก62บวกเลข2แล้วก็บวกเลข6ใช่ไหมครับลบ73ลบเลข3ลบเลข7บวก92บวกเลข2แล้วก็บวกเลข9ตอบเท่าไหร่ครับ
93
93นะครับมาชิดตอบถูกนะครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะครับนะ สมกับได้รางวัลเมื่อเช้าใช่ไหมสมกับได้รางวัลเมื่อเช้าไหมลูก สมกับได้รางวัลทบทวนเซตศูนย์
คุณนะ คุณเต้ไม่ตบมือใส่กับผม
โอ้ยตกอยู่ข้อต่อไปยังเขียนยาวอีกยังไม่พอ
คุณเต้ไม่ตบมือกับผมครับ
เราต้องยินดีให้เพื่อนด้วยอ่ะไหนลองดูซิเขียนยาวจดยาวกว่าเดิมซิจดยาวกว่าเดิมซิ92แล้ว
เยอะต่อ
ต่อไปลบด้วย83ลบด้วย83
พี่ ติดมืออยู่เลยบาดมือพี่
เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อกี้มาถึงนี้เป็นเท่าไหร่แล้วนี่93ใช่ไหม
จ้า
93ลบ83เหลือเท่าไหร่ทีนี้ดูซิตอบดูซิ อ่ะ
9
93 93ลบด้วย83
8 99
ใช่ที่ไหน
73อะไร8 ลบ5
ตอบเท่าไหร่ครับ
10
ตอบเท่าไหร่ครับ
10
ตอบ10นั่นเองนะครับตบมือหน่อยตบมือหน่อย